สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ใคร
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณยายเจ้าของร้านข้าวมันไก่เซ้งปูที่ได้ปิดกิจการลงไปแล้วค่ะ
จะเป็นใครไปดูกันเลย
และนี่นะคะก็คือคุณยายเจ้าของร้านข้าวมันไก่เซ้งปูค่ะ คุณยายชื่ออะไรคะ
สุวนาแก้วพันพงศ์
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณยายแดง
อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อายุ 80
เกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ
7 ธันวา 2486
แล้วตอนประถมคุณยายเรียนโรงเรียนอะไรมาคะ
วรรณวิทย์จนจบม.6 แล้วไปต่อโรงเรียนกรุงเทพการบัญชี แล้วก็
แล้วคุณยายได้ฝึกงานได้ทำงานอะไรไหมคะ
ที่ โบลิ่ง คาวโบลิ่ง แล้วก็ทำอยู่หลายปีเหมือนกันแล้วก็ลาออก เพราะว่ามาช่วยครอบครัว ช่วยพ่อแม่ขายข้าวมันไก่เปิดร้านข้าวมันไก่ ซึ่งร้านข้าวมันไก่นี้เปิดมานานแล้ว
แล้วคุณยายได้เรียนรู้วิธีการทำข้าวมันไก่ก่อนที่จะสานต่อไหมคะ
ได้เรียนรู้พอเราไปโรงเรียนเลิกกลับมาแล้วก็ช่วยกันกับพี่ๆน้องๆจนถึงเรียนจบแล้วก็ไปต่อไปทำงานแล้วกลับมาก็มาช่วยกันจนถึง พ่อแม่อายุมากแล้วอ่ะเราก็เลยรับสานต่อมาเลยตลอด
แล้วที่ร้านคุณยายมีเมนูอะไรบ้างเหรอคะ
มีเมนูเยอะมากโดยเฉพาะสตูลิ้นหรือสเต็กไก่เนี่ยนะแล้วก็อาหารตามสั่งเยอะมากที่ลูกค้าชอบมาทีไรต้องสั่งทุกทีเลยนอกจากข้าวมันไก่แล้วก็มีอาหารตามสั่งเนี่ยเยอะมาก
แล้วคุณยายมีสูตรการทำข้าวมันไก่ยังไงให้คนติดใจไหมคะ
เราต้องใช้วัสดุที่ดีคือไก่ก็ต้องเป็นไก่ตอนไม่ใช่ไก่ธรรมดา แล้วก็ การดูแลการถอนขนอะไรต้องสะอาด
แล้วมีวิธีการหุงข้าวยังไงบ้างคะให้อร่อยให้หอม
การหุงข้าวมันไก่ของร้านเท่งปู่เนี่ยนะคะ หุงไม่เหมือนคนอื่นก็คือเรามีไฟ ที่ตูดหม้อแล้วยังเราต้องเอาถ่านเนี่ย ถ่านสุกๆเนี่ยวางบนฝาหม้ออีกทีเพื่อให้มันได้รสชาติ ทั้งหน้า ทั้งปากหม้อแล้วก็ก้นแล้วก็ข้างในหม้อมันถึงได้ออกมาอร่อยแล้วก็มันเป็นมันของธรรมชาติของมันเอง โดยที่เราไม่ต้อง โดยที่เราไม่เหมือนอย่างที่อื่นเขาทำเขาจะใช้หม้อหุงอย่างเดียวแต่ของยายมีเอาถ่านวางประกบ ซึ่งให้มันระอุทั้งบนทั้งล่าง ระบุถึงข้างใน
แล้วน้ำจิ้มคุณยายมีสูตรไหมคะ
มีสูตรไหม ก็ ทำอย่างที่ทั่วๆไปเขาทานกันนะมีทั้ง ขิงทั้งกระเทียมทั้งพริก ทั้งซีอิ๊วซึ่งเราทุกอย่างต้องใช้น้ำสุกหมด ซึ่งมันจะทำให้ ไก่เนี่ยน้ำมันน้ำจิ้มมันมีรสชาติดีเพราะเราต้องใช้น้ำสุกทำ
ความพิเศษของข้าวมันไก่มีอะไรบ้างคะ
ก็หนึ่งความสะอาดแล้วก็ รสชาติอร่อยแล้วก็มีความ เราก็ใส่ใจกับตัวนี้
เหตุการณ์ที่ประทับใจมีไหมคะ
ก็มีความสุขกับการที่ได้เราได้ขายอาหารได้ขายข้าวมันไก่ซึ่ง หนึ่งเราใส่ใจกับตรงนี้แล้วก็ดูแลลูกค้าที่ดีแล้วก็ได้ขายกับพี่ๆน้องๆ
อยากให้ใครมาสานต่อร้านข้าวมันไก่เซ้งปู่ไหมคะ
อยากจะให้มีคนมาสานต่อจะสอนให้แต่ก็ เขาไปทำงานเขาโตๆเขาก็ไม่อยากทำตรงนี้แล้วอ่ะ แต่ที่จริงนะการมาถ้าเผื่อมีลูกหลานจะสานต่อก็อยาก จะสอนให้ ลูกนิกเอาไหม
ไม่เอาค่ะ แล้วคุณยายมีข้อคิดให้กับ แม่ค้าพ่อค้าหรือว่าคนที่อยากเปิดร้านข้าวมันไก่ไหมคะ
ถ้าใครที่อยากจะเปิดร้านข้าวมันไก่หนึ่งความสะอาดแล้วก็ เราต้องดูแลไก่ให้สวยแล้วให้นุ่มให้อร่อยแล้วถึงแล้วคุณต้องใส่ใจกับงานตรงนี้แล้วคุณจะเก่งได้
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายที่ให้สัมภาษณ์พวกหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบรายการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ